สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ในเจ้า D-Max สองพันยี่สิบ หนึ่งจุดเก้า เกียร์ธรรมดา เกรด Z สี่ประตู Highlander อีกแล้วเช่นเคยนะ จะเป็นยังไง จะพูดเรื่องอะไร เดี๋ยวเจอเมื่อรับชมกันได้เลยนะครับ แม่เจ้าแบบชื่อรุ่นเนี่ยมันโคตรยาวกันเลยทีเดียวเชียวนะนี่ บางทีผมก็อาจจะบอกตกหล่นก็ขออภัยนะ คลิปนี้ก็มาพูดเกี่ยวกับเจ้าเบรกมือนะ พอดีไอ้โชเฟอร์เนี่ยมันส่งคอมเมนต์อยู่คนหนึ่งนะว่า จอดรถไฟแดงแบบนี้นะนี่ดู นี่ซูมไปถึงไฟแดงเลย นะ แล้วเราควรที่จะไม่ควรที่จะดึงเบรกมือ อะไรวะเนี่ย ไม่ควรที่จะดึงเบรกมือ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะนี่ช่วยน้องเขาซื้อของอ่ะนี่ดูหน้า
กี่บาทครับ อะไรกี่บาทครับ
หนึ่งร้อย
นี่ครับ ขอบคุณครับ ครับผม
นี่ โอ้โหโคตรดีช่วยเด็ก ช่วยเด็กซื้อนมนะนี่ นะเพื่อเป็นทุนการศึกษานะไม่รู้เด็กจริงเด็กปลอมนะเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ก็ช่วยๆไป
ข้าวเปียก จริงแหละเพื่อนเพิ่งเลิกเรียน
นะเด็กเพิ่งเลิกเรียนแล้วก็มาตากฝนกลางชุดนักเรียนนะแล้วก็เราก็ช่วยซื้อไป เด็กจริงเด็กปลอมก็ช่างแม่งเราคิดดีทำดีก็ได้ดีอยู่แล้วนะโอเคนะนี่มาดูนะเบรกมือก็คือเขาแนะนำว่าเออจอดรถติดไฟแดงแบบนี้นะไม่ควรที่จะดึงเบรกมือ แล้วก็ปล่อยเกียร์ว่างนะแล้วจะให้ผมทำยังไง ให้กูทำยังไง
ไม่แต่ว่าเบรกมือนี่ขนาดเราลืมเอาลง
มันก็แค่เบรกมือไหม
เราลืมเอาลงเราเข้าเกียร์หนึ่งมันก็ยังไปได้เลยแต่มันแค่ดังติ๊ดติ๊ดติ๊ดใช่ไหม
ใช่มันก็มีเสียงเตือนแล้วทำไมหรือว่าให้ผมเหยียบเบรกเหมือนรถคันข้างหน้าแล้วนี่
ก็ไม่จะมีอะไรนี่ แล้วทำไม แล้วจะทำไม
นี่รถคันข้างหน้าเขาเหยียบเบรกนะผมเหยียบเบรกให้เมื่อยขาทำไมวะเนี่ย เนี่ยผมก็เอาลงนี่
เออแค่นั้น
เออแล้วก็
แค่นั้นเปล่าวะ
เออแค่นั้นแหละ
เออ
ทำไมดึงไม่ได้หรือว่าไง
เออ
มันอันตรายตรงไหนวะเนี่ย
งงแป๊บ
เออผมก็งงเหมือนกันว่ามันอันตรายตรงไหนวะ
นี่ขนาด
ก็อย่าลืมดิอย่าลืมดึงนะ
ขนาดออกออกตัวไป
ก็ไปได้นี่
ขนาดออกตัวกูลืมปลดเบรกมือลงวันนั้น
มันก็มีเสียงเตือนนะดังตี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 
ยังไปได้อะเออก็ยังไปได้อะ
ใช่
ไม่เห็นอันตรายยังไงเลย
เออ รถรุ่นใหม่เนี่ยมันจะมีเสียงเตือนนะรุ่นเขาก็ไม่แน่นะ
แล้วทำไม แล้วทำไมเอามาเอามา
เดี๋ยวเดี๋ยว
มีจะทำไม ทำไมเนี่ยทำไม
นะก็มันแล้วแต่คนนะบางคนเนี่ยที่ผมเคยเจอนะที่ผมเคยสัมผัสเนี่ยบางคนเนี่ยจอดรถติดไฟแดง
อืม
นะเหยียบคลัตช์อย่างเดียวนะเกียร์ไม่ปลดนะหรือว่าปลดเกียร์ แล้วก็ใส่เกียร์หนึ่งคาไว้แล้วก็เหยียบคลัตช์เหยียบเบรกอยู่แบบนั้นก็มี
เพื่ออะไร
นะเพื่ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ไอ้ไอ้นั่นแหละอันตรายถ้าสมมติว่าไอ้เพื่อนชนทีนี้ชนอีกทีนึงเลยนะ
เออกู ลืม นะแล้วบางคนก็ปลดเกียร์ว่างเหยียบเบรกก็ได้นะแต่ผมเมื่อยขาเนี่ยมันไม่ใช่แนวนะ ไม่รู้สิมันแล้วแต่แนวใครแนวมันส่วนตัวผมเนี่ยปลดเกียร์ว่างดึงเบรกมือ
นอนไปใจ
นะ ถ้ากลัวลืมก็เอามือจับไว้ที่เบรกมือนะครับจับไว้แบบนี้แล้วก็กด
ไม่
มันก็ได้นะ
อืม
แต่ก็ไม่ว่ากันนะพอดีเห็นคอมเมนต์พอดี ไอ้โชเฟอร์เปิดก็ลองเอามาพูดคุยกันดูนะฝนตกๆแบบนี้
ไม่ถ้าสมมติว่าเรา
ฝนตกแบบนี้นะควรจะเปิดไฟใส่หมวกนะเพื่อความปลอดภัย
ถ้าสมมติว่าเราดึงเบรกมือตรงไหนไฟแดงช้าๆใช่ไหมเราก็นอนในหลังสักพักหนึ่งคันหลังก็บีบแตรเองแต่เราไม่ตื่น
เขาด่ามึงนะไม่ใช่ด่ากูโชเฟอร์ เขารู้นะเขาแยกแยะออกนะว่าไอ้โชเฟอร์พูดกับตากล้องพูดนะ
ไม่เผื่อเราง่วงไงขับทางไกลใช่ไหมมันติดไฟแดงอยู่
นี่คุณก็ไปไปคอมเมนต์ด่ามันเองก็แล้วกันนะ
<laughs> ใครด่ากูกูด่ากลับกูบอกได้เท่านั้นแหละ
ไม่รู้ เอานะก็เป็นแล้วแต่วิธีของใครก็แล้วกันนะส่วนตัวผมก็ แบบนี้นะเมื่อก่อนผมก็ไม่ได้ทำแบบนี้นะผมเห็นเพื่อนผมทำ เมื่อก่อนที่หัดรถใหม่ๆเนี่ยเพื่อนผมทำแบบนี้นะแล้วผมก็ทำตามเออแล้วเราจะไปเหยียบเบรกทำไมให้เมื่อยน่องนะ เราขับรถนานๆเนี่ย เหยียบคันเร่งนานๆเนี่ยใต้น่องนี่ก็เมื่อยแล้วนะแล้วต้องมาเหยียบเบรกอีกนะก็คือขาเราไม่ได้แบบได้พักเลย
ป้าป้ามันจะมีไก่หมุนอยู่แถวนั้นเดี๋ยว
อะไร
ซื้อไก่
อ๋อจะมีปั๊มอีกปั๊มหนึ่งปั๊มทหารนะ
ไม่ใช่ไก่หมุน
ทหารมีปั๊มด้วย
ไก่หมุน
ไม่หมุนอะไร เดี๋ยวค่อยไปฝั่งนู้นก็ได้
ก็ได้
เพราะว่าณตอนนี้เราก็อยู่ที่ตัวเมืองสุราษฎร์นะจะไปอำเภอ
ไม่ใช่ของ ไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวเมืองอันนี้วัดพระปริง
จะไปอำเภออะไรเนี่ย
อำเภออำเภอพุนพิน
มันติดภูมิปินนะ
พลเพน
เออน่าจะไปภูมิปินนะไปธุระนะฝนตกตกอีกแล้วเช่นเคยวันนี้วันที่ เท่าไหร่
ห้า
ห้าตุลาคมสองห้าหกห้านะครับเอาเราทำเกี่ยวปาล์มก็อัปเดตราคาหน่อยวันนี้ราคาขึ้นมาแล้วนะแม่เจ้าโคตรดีกันเลยทีเดียวเชียวนะแต่ก็ย้ำกันอีกทีหนึ่งราคาก็ขึ้นมาสิบสตางค์นะมันขึ้นแบบนี้ นะก็สี่บาทห้าสิบสตางค์นะพอดีผมหยุดหยุดตัดแล้วนะ
ไม่ต้องขายก่อน
ก็คือราคามันน้อยเกินเราก็หยุดตัดไป
หยุดตัด ทุกคนไม่ต้องขายก่อนนะช่วงนี้อ่ะ
ไม่ใช่นะ นะ ถ้าถ้าเกษตรกร ช่วยกันนะผมบอกได้คำเดียวเมื่อก่อนที่น้าชัยโยดมนะขอเอ่ยชื่อนะน้าชัยโยดมที่ เป็นประธานกลุ่มคนปลูกปาล์มแห่งประเทศไทยนะแต่ว่าแกเสียชีวิตแล้วนะเนื่องด้วยอุบัติเหตุอะไรพวกนี้นะ ก็คือ เป็นผู้นำด้านเกษตรไอ้เรื่องสวนปาล์มเนี่ยได้ดีมากนะนี่นอกเรื่องไปเบรกมือไปแล้วนะเดี๋ยวบางคนบอกอะไรวะเนี่ยมึง <laughs> พูดเบรกมืออยู่ไปเรื่องอื่นแล้วก็เราจะพูดเรื่องทั่วไปไปด้วยนะครับเรื่องปาล์มอะไรพวกนี้ด้วย นะแกนำได้ดีมากแกสั่งหยุดตัดก็หยุดหมดเลยนะครับราคาก็ขึ้นให้ นะแต่พอไม่มีน้าแกแล้วเนี่ยโอ้โหแบบ ราคามีแต่ปุ๊บลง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 นะ
ขึ้นอยู่กับรัฐบาลนะ
ใช่ ก็คือเกษตรกรชาวสวนปาล์มต้องช่วยกันนะผมบอกให้คำเดียวก็คือถ้าราคาลงราคาไม่เป็นธรรม
เรา
นะคุณต้องกัดฟันแล้วก็หยุดตัดแม่งเลยนะครับ
เมื่อก่อนเราก็บ่นนะว่าหยุดตัดแล้วหยุดตัดยังไงยังไงบ้างอะไรยังไงเราก็บ่นนะแต่ตอนนี้เราก็เข้าใจแล้ว
อ่ามันมีปัญหา เราเข้าใจ เออก็คือต้องรวมตัวกันนะเกษตรกร นะหรือว่าลานเอ้ยลานนี่ได้บอกว่า
ร้านไม่เกี่ยวหรอกร้านไม่ไม่ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรอยู่แล้วร้านอ่ะ
ลานไม่เกี่ยวนะ เออ ลานเขาก็ได้กำไรของเขาแล้วนะเรื่องของเขา
เออ
แต่ว่าเกษตรกรเนี่ยมีแต่
สุดกับสุด <laughs> เจ็บกับเจ็บ
อ่า นะเจ็บกับเจ็บนะเจ็บปุ๋ยไม่พอมาเจ็บราคาอีก นะก็คือคุณอยากได้ราคาที่เป็นมาตรฐานเป็นธรรมเนี่ย ต้องรวมกันแล้วก็หยุดตัดเลยนะครับเหมือนกับมี
อืม
นะควรที่จะมีผู้นำเกี่ยวกับเรื่องนี้นะโซนเหมือนกับโซนขนอมเนี่ยก็สักคนหนึ่งรวมตัวกันรวมกลุ่มกันนะ โซนสีชนเอยโซนสุราษฎร์เอยอะไรเลยพวกนี้รวมกันนะเป็นเกษตรกรชุมชนอะไรก็ว่ากันไปนะเรียกไม่ถูกกัน นะช่วยกันหยุดตัดแม่งไม่ต้องนั่นเลยนะดูที่ว่ามันจะขึ้นได้ปะมันก็ขึ้นนะผมเห็นนะชัยดมแนวทางเขาเนี่ยบอกหยุดก็หยุด
ไม่ไม่ถึงอาทิตย์
มันก็ขึ้นจริงๆนะ
ไม่ถึงอาทิตย์อ่ะขึ้นทันที
เออขึ้นปุ๊บเลยนะสมัยที่แกอยู่แกเป็นผู้นำด้านเอ่อบีร้อยอะไรด้วยนี่นะครับ
ได้เริ่มเลย
นะปาล์มลงบีร้อยแกจัดการปุ๊บขึ้นปุ๊บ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 เลยนะโอ้โหแบบ
เยี่ยมจริงๆ
มันต้องรวมกันนะ มันก็ยากแหละต่างคนร้อยพ่อพันแม่นะมันก็
แต่เมื่อก่อนความคิดเรามันก็แตกต่างกับเขามานะแต่แต่พอเรามันมุมมองตอนนั้นอ่ะมันแตกต่างเพราะว่าเราควบคุมไม่ได้เรื่องคนตัดอะไรด้วยแต่ตอนนี้เราเริ่มที่จะควบคุมได้บ้างแล้ว
ใช่บางคน เริ่มจะเข้าใจกลไกของเขาแล้วว่าเออนี่เขา
เออ กลไกมันอยู่ยังไง
นะ ต้องช่วยกันนะ ต้องมีผู้นำสักคนหนึ่งนะเกี่ยวกับสวนปาล์มเนี่ย แต่ว่าไม่มี นะยาก ต้อง
ชอบเป็นกลมเกลียวนะ
แล้วเหมือนในกลุ่มเหมือนกันในกลุ่มสวนปาล์มแล้วพวกนี้นะถ้าคุณ เอ่อทำเกี่ยวกับสวนปาล์มเนี่ยลองไปหาดูนะกลุ่มเอ่อคนปลูกปาล์มแห่งประเทศไทยเอ่ยหรือว่าจะมีกลุ่มอะไรนะปาล์มอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะมีเยอะแยะมากมาย
ปาล์มน้ำมันอะไรหลายสามสี่กลุ่มน่ะ
นะควรที่จะมีสักกลุ่มเดียวพอนะรวมกันนะและในกลุ่มเนี่ยควรที่จะพูดเกี่ยวเรื่องปาล์มราคาอะไรพวกนี้นะ พันปาล์มเอ่ยไม่ใช่เอาของขายไลฟ์สดเหี้ยอะไรแชร์มาแม่งไร้สาระชิบหายนะ
เฮ้ยอย่าทำกูก็เคยพูดกูก็แชร์ลงไป
ไม่ไม่ควรนะก็คือแนะนำได้นะว่าเออปาล์มนี่กลุ่มปาล์มเว้ยมึงเอาเสื้อผ้ามาแชร์ใส่เว้ยมึงเอาอะไรก็ไม่รู้เอาคลิปโป๊อะไรก็มาใส่ด้วยมันมีเหมือนกันนะ นะก็คือปาล์มก็ปาล์มอย่างเดียวเลยนะก็อาจจะมีรถอะไรที่ใช้เกี่ยวกับบรรทุกปาล์มอะไรเนี่ย
ไอ้ไอ้ไอ้
เข้าไปช่วยได้นะเออแนวทางอะไรพวกนี้นะเอารถเออใช้ยี่ห้ออะไรบรรทุกปาล์มอะไรพวกนี้นะก็มันก็เกี่ยวกับปาล์มนะแหมกูเปิดกลุ่ม คนปลูกปาล์มแห่งประเทศขนอมดีกว่าไหมเนี่ยอะไรนี่ แม่ง นะมันก็พันปาล์มอะไรวนปลูกอัปเดตกันหน่อยอะไรพวกนี้นะ
นะเอ่อเพิ่มเติมนิดนึงนะตอนนี้ถ้า ที่ไหนเขาบอกที่ไหนขายพันธุ์สุราษฎร์นะ มันไม่มีแล้วนะสุราษฎร์เจ็ดสุราษฎร์เก้าตอนนี้ไม่มีไม่มีพันธุ์ผลิตขายแล้วนะประมาณนับไปประมาณห้าหกเดือนต่อต่อต่อไปข้างหน้านะถ้าที่ไหนขายแสดงว่าที่นั่นคือปลอมนะเขาบอกแบบนี้เลยนะเพราะศูนย์วิจัยหยุดผลิตนะตอนนี้
ศูนย์วิจัยพูดเองใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมก็ไม่กล้า confirm เหมือนกันนะแต่ก็เรื่อง
เขาบอกว่าศูนย์วิจัยเขา
ไปลองเอาเองนะบางทีเขาก็มีเขาก็
พูดมาเลยนะ ไม่มีการ
อ้างว่าเป็นของเก่าอะไรก็ไม่รู้นะ ก็ไปไปดูเอาเองนะ
ใช่
ดูให้เรื่องพันธุ์ปาล์มนี่ก็เป็นปัญหาเหมือนกันนะ
โอ้ตอนนี้ปัญหาประเด็นใหญ่เลยแหละ
ไม่รู้เกี่ยว เกี่ยวกับไอ้การเกษตรเขาเรียกอะไรนะกรมเกษตรหรือว่าอะไรเนี่ยทำไมไม่มาดูแลเรื่องพวกนี้นะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่า
เขาก็ดูดูเป็นซะที่ไหนนะคะ
ก็คือ ผู้เชี่ยวชาญ
อุ้ยทำให้หล่นเลย
นะเกี่ยวกับปาล์มมาดู
ที่
ว่าพันธุ์ได้มาตรฐานยังไงตรวจสอบยังไงเหมือนที่กระบี่เนี่ยเขาจับไปแล้วนะ
อ้าว
แล้วก็จับแล้วไม่รู้เอาไปไหน ก็ไม่รู้
ฟันทิ้งไหมล่ะ
ข่าวอะไรก็ไม่มีข่าวก็นำเสนอ อะไรก็ไม่รู้
ไม่ที่จริงอ่ะตอนนี้นะต้องต้องมีใบนำเข้านะเหมือนเหมือนที่เราไปจะไปซื้อนะพูดพูดถึงเรานะเราจะไปซื้ออย่างแรกเลยต้องมีใบสั่งซื้อจากต่างประเทศนะคะถ้าเขาบอกต่างประเทศเนี่ยมีใบสั่งซื้อจากต่างประเทศสองนะใบรับรองพันธุ์นะ
นะ
ที่มีเอ่อ เหมือนกับกรมอะไรของปาล์มเนี่ยเขามีเซ็นด้วยนะใบรับรองพันธุ์อะไรด้วยนะ
ลูกกรมเกษตรหรือเปล่านะเกี่ยวกับดูแลพวกนี้นะก็คือแม่งมึงกดอย่างเดียวราคามกดอย่างเดียวแต่เวลา
เออนั่นแหละมันมันก็ต้องไอ้นี่ด้วยหลายอย่าง
ก็คือมึงมีหน้าที่กดใช่ไหมนี่ราคาปาล์มเนี่ยไม่มีหน้าที่ทำหาเหวอะไรแล้วนะ
ที่จริง เขาน่าจะจัดตั้งไอ้เหมือนเหมือนกยทเหมือนการยางเนี่ยเราก็ตั้งการปาล์มไหม
มึงอย่ามีเลยเชื่อกูว่ามีก็
มีขึ้นมาก็ดีเหมือนกัน
งั้นงั้นเลยแม่เจ้าราคากูลงกูอีกนะ ไม่เห็นราคาขี้ยางเหรอผมผมเพิ่งขายขี้ยางวันนี้นะของนายหัวไปแม่เจ้าเพิ่งรู้ว่าโชเฟอร์บอกว่าอะไรนะกยทเนี่ยมันเก็บตังค์ห้าเปอร์เซ็นต์จากค่าขี้ยางของเรา
ไม่ จากค่ายางทั้งหมด
แม่งแล้วราคาก็ยังลงอยู่แบบนี้นะครับ
เก็บห้าเปอร์เซ็นต์เพื่อจะไปทำกองทุนจะตั้งกองทุนนะแต่
อ่าเวรแล้ว มึงอย่ามาเก็บของปาล์มเลยนะเชื่อกูตายชิบหายหมดนะครับ
จะ จะตั้งกองทุนขึ้นมาถ้าสมมติว่าใครจะโค่นยางเราก็ได้ตังค์นะแต่ถามว่าได้ทุกคนไหมไม่ทุกคนนะตอนนี้อ่ะมันยากลำบากมาก
คิวยาวเหยียดเลย
คือเขามีโครงการให้แค่สองหมื่นสองสองพันไร่ต่อปีอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราไปช้าเราก็ไม่ได้นะแต่ที่จริงแล้วมันเป็นภาษีเราไหมทุกคน
แม่งแล้ว
ถามก่อนนะคือเก็บ
นี่มึงเครียดเหรอ
เก็บอันนี้ก็คือมันมันเครียดจริงๆ
เออมึงพูดนะแต่มึงเห็นหน้ากูเนี่ยกูโดนนะ
เหมือนเมื่อก่อน เหมือนเมื่อก่อนเราเราจะโค่นยางสามสิบไร่ใช่ไหมเราจะไปขอทุน
กี่นาทีแล้วเนี่ย
เขาบอกว่าไม่ได้สิบเขาบอกว่าไม่ได้นะขอไม่ได้ต้องรอ
อ่ามีทำไมครับเนี่ยการยางประเทศไทยเนี่ยมีทำไม
ต้องรอเป็นงบปีงบประมาณหน้า และที่เก็บเราเอาไปไหนคะถามก่อน
อืม
โมโหนี่โค่นหมดแล้วนะคะ จะโค่นยางหมดแล้วไม่ต้องมี
ก็คือ ของของในหัวเนี่ยก็คือจะโละหมดแล้วนะเรื่องยางพาราเนี่ย ตังต่อไร่ต่อปีต่อเดือนต่อวัน ที่จะใช้เนี่ยแม่งน้อยชิบหายนะตังปลาไอ้ยางพาราเนี่ย ใครมีสวนเนี่ยตัดทิ้งแม่งไปปลูกทุเรียนแม่งให้หมดเลยนะไม่ต้องชงต้องใช้มันแล้วยางเนี่ยต่อไปก็เอาเปลือกทุเรียนมาทำล้อรถนะ <laughs> ไม่ใช่
ไม่ไม่
ก็ <coughs> คือ
มันมันก็
มันราคามันไม่ได้แล้วนะยางเนี่ยไปไม่รอดแล้วนะพืชตัวนี้นะอนาคตอาจจะ เหนื่อย นะเหนื่อยใครปลูกยางเนี่ยน้อยมาก
ไม่ตั้งตั้งแต่เจ้าของช่องไม่ได้ใส่ถุงยาง
มึงไม่ต้องพูด
<laughs> ไม่ได้ไปเที่ยวข้างนอกบ้านนะ
อย่าเล่นมุกใช่ไหมอย่าเลยมึงแหวนหัวเดี๋ยวกูโดนอีกนะ ก็ ไม่รู้ดินี่นี่เราพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องทั่วไปแล้วนะแม่งจบ
อืม
เกี่ยวกับเบรกมือนะต้องย้ำอีกทีแม่เจ้านอกเรื่องไปไกลนะ ก็อย่ามีเลยนะมีแม่งไม่ดีนะมีแล้วก็เปลืองตังค์เบาๆนะไอกองทุนไอ้
นู่นนี่นั่น
เหาเหวอะไรไม่รู้เนี่ยเรียกไม่ถูก
อืม ถามว่ามันเอื้อเอื้ออะไรนี่สมมติว่าเราขอขอทุนนั่นนี่พูดง่ายๆนะเราขอทุนกับกยทนะเราต้องไปซื้อปุ๋ยกับร้านที่กยทดิวให้เรานะคะเหมือน
นะ
เหมือนใครไม่รับไม่รับตังค์นะไปเสร็จร้านปุ๋ยได้อะไรได้กำไรสิคะ
นะปุ๋ยหาเหวอะไรไม่รู้เหมือนกันนะเราก็ไม่รู้
ได้กำไร อ่าปุ๋ยสูตรอะไรเราก็ไม่รู้ค่ะแล้วเราก็ต้องไปซื้อกับเขา
อย่ามีเลยเชื่อกูไอการการปาล์มอย่างประเทศไทยไม่ต้องมีเชื่อผม
คือมัน มันเอื้อนายทุนทุกอย่างอ่ะมันไม่มาเอื้อคนปลูกปะคนปลูกยางบ้างอ่ะ
ใช่ มันไม่ได้เอื้อเกษตรกรตาดำๆอย่างเรานะชนชั้นล่างอย่างเราเราง่ายๆ
ใช่ ใช่อันนี้มองแบบนี้ ใครมองแบบอื่นก็คอมเมนต์ได้เนาะแต่ว่าแต่
คอมเมนต์ก็ได้
แต่เราเรามองมุมมองเรานะเราคิดว่า มันไม่คุ้มเลยนะกับที่ว่าเก็บภาษีเราแล้วไปเหมือนจะต้องแบบเออต้องแบบนู้นต้องอย่างนี้ต้องมาประชุมต้องมายื่นเอกสาร
ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ นี่ก็อาจจะเป็นหนึ่งสาเหตุที่ราคายางพาราไม่ยอมขึ้นสักทีนะก็ไอ้กองทุน นี้นะครับก็ ต้องใส่เซนเซอร์นะหยาบๆไม่ได้ดูโดนนี้ ก็
แล้วแล้วนะเราอยู่ขนอมเราต้องไปขอที่ท่าศาลาไปถึงน้องเอกสารไม่ได้ต้องมาประชุมอีกทีต้องมาต้องทำสัญญา
อย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น
เอ่อ ซื้อขายไม้ยางก่อนถึงจะประชุมได้อะไรอ่ะก็งงอ่ะตังเราบอกว่าตัดมากี่ปีแล้วยางเก็บไว้เท่าไหร่แล้ว
อืม
คือ
ตังไปไหนเอาง่ายๆห้าเปอร์เซ็นต์ของกูเนี่ยที่มึงเอาไปเนี่ยไปไหน
เออ
นะ
คิดดูนะคะเอ่อขนอมสีชนท่าศาลาคือ
ไปกลับร้อยกว่าโลเอาง่าย
คือมันไกลอะทุกคนแล้วมันเหนื่อยนะไปทั้งวันบางทีกลับมาต้องไปประชุมอีกทีนึงต้องไปยื่นเอกสารอีกวันนึงต้องรอนัดนู่นนี่นั่นตังเคย
เหมือนน้ำมันถูกนะ
เออถามก่อนว่าตังเคยก่อน
กี่นาทีแล้ววะนี่มันโคตรยาวกันเลยทีเดียวจ้ะ
สิบสามสิบสี่แล้ว
น่าสาระเกษตรนะเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าเปิดหัวด้วยสาระเกษตรวันนี้ดีกว่าไอ้ยอ
เครียดนะพูดจงเลยนะวันนี้ไปแบบแบบเครียดเลยนะ เมื่อก่อนเมื่อก่อนมีคนมาทำให้ถึงอำเภอขนอมนะมีเจ้าหน้าที่ตัวแทนนะเราสามารถฝากเอกสารเขาไปได้
ทั้ง สมัยยางแพงๆใช่ไหมเนี่ย
เขาแค่ใช่ตอนยางแพงๆเขาแค่เออ
ก็คือราคาลงเนี่ยพวกคุณไม่คิดจะสนใจเกษตรกรกันเลยหรือไงนะแม่เจ้าเกษตรกรเนี่ยขับเคลื่อนประเทศเอาไว้เฮ้ย
นะ แนะแนะนำนะพี่น้องทุกคนชาวสวนยางนะโค่นให้หมดเดี๋ยวก็โดนยุบเอาไม่ใช่
นี่ครับพูดเรื่องจริงตัดโค่นให้หมดเลยไม่ต้องปลูกไม่ต้องปลูกแล้วไม่ต้องรออะไรแล้วนะถ้าคนแบบนั้นนะ
<laughs> จบนะ
ของผมเนี่ยไม่รอแล้วนะรอก็เปล่าประโยชน์นะยางเนี่ยแต่ไม่แน่เหมือนกันอนาคตมันมีน้อยมันก็อาจจะแพงขึ้นมาอีกนะ ก็มันไม่แน่นอนนะพืชเศรษฐกิจเนี่ย อะไรที่เขาควบคุมอยู่เนี่ยเราทำอะไรไม่ได้นะปาล์มยางข้าวโพดอ้อยมัน
อืม ข้าวสาร
ข้าวอะไรพวกนี้ราคาแย่หมดเลยนะ นี่ก็ภาวนาว่าอย่าให้มันควบคุมทุเรียนนะแม่เจ้าถ้าควบคุมทุเรียนเนี่ย บอกได้คำเดียวเหนื่อยนะ
กวนเลยพี่น้องเออ
เหนื่อยเหนื่อยนะถ้าเข้ามายุ่งเกี่ยวกับทุเรียนเนี่ยตายนะบอกได้คำเดียวตายเลยนะเกษตรกรนะเกษตรกรตายนะไม่ใช่คนใหญ่คนโตตาย ก็คือแทรกแซงได้หมดนะ ก็ประมาณนี้นะก็คือเกษตรกรนะถ้าพูดเดี๋ยวเรื่องปาล์มเนี่ยรวมตัวกัน นะคุยกันว่าเออรู้ว่าเดือดร้อนต้องใช้ตังค์แต่ว่า
นิดนึงนะเพื่อความอยู่รอดของพวกเราทุกคน
เพื่อนะเพื่อผมเข้าใจเลยนะนี่ ถ้าเขาตั้งมาเนี่ยเราก็จะลองไปฟังดูแต่ถ้าไม่เข้าท่าผมก็เอาก็ไม่เอากับเขาเหมือนกันนะ มันไม่ใช่ว่าเออเดี๋ยวอ้าวคนนั้นยกมือผมเคยไปวันยุบอ้าวคนนี้ยกมือ เห็นด้วยไหมยกมือไม่ไม่ไม่เอานะปะนั้นมันใช่นะ ก็คือ
เหมือนเหมือนเหมือน
ทำปาล์มแม่งเปิดไอหัวข้อใหม่ดีกว่าคลิปหน้าดีกว่าคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะก็สรุปเกี่ยวกับเบรกมือ
โอเคโอเค
<laughs> ไม่เกี่ยวเหี้ยอะไรกันเลย ก็ แม่เจ้าเนี่ยพอเราไปไหนไกลๆแล้วถ่ายคลิปเนี่ยมันจะถึงเร็วมากเนี่ยนี่คือสาเหตุที่ผมชอบถ่ายคลิปในรถนะ
เอาสรุปสิบห้าแล้วสิบห้าแล้ว
ก็คือมันมีสมาธิ โอเคนะก็จะดึงก็ได้ <laughs> ไม่ดึงก็ได้นะแล้วแต่ถนัดนะคุณจะใส่เกียร์ไว้เหยียบคลัตช์ก็ได้เรื่องของคุณนะตีนคุณเท้าคุณน่องคุณ ผมไม่ได้ไปเมื่อยกับคุณนะก็เรื่องของคุณ <laughs> โอเคประมาณนี้นะแล้วเจอกันใหม่นะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม